มีความพยายามในการที่จะยุติข้อพิพาทพื้นที่บริเวณเขาใหญ่นะครับแล้วก็นำไปสู่แผนที่เดียวกันหรือว่าวันแมปแต่ว่าล่าสุดนั้นทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.มีการออกแถลงการลงวันที่ 1 มีนาคมระบุนะครับว่าที่ดินในบริเวณพื้นที่พิพาทนั้นเป็นพื้นที่สปก.เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เพื่อใช้ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมซึ่งกรมแผนที่ทหารได้มีการตรวจสอบข้อมูลฟิลบุ๊กซึ่งเป็นการบันทึกการรังวัดของขอบเขตของกรมอุทยานเองตามมาตรฐานแผนที่และการรังวัดสากลแล้วยืนยันข้อพิพาทไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแต่ประการใด
นะฮะ2นะครับที่ดินนะฮะบริเวณพิพาทตามข้อที่1นั้นสปก.ได้รับมาจากการนำที่ดินที่จำแนกออกจากป่าเขาใหญ่นะโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติและป่าสงวนนะครับซึ่งพื้นที่เนี่ยอยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตามพระราชกฤษฎีกาที่ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 18 กันยายน ปี 2505 เนื้อที่ประมาณ 33,896 ไร่นะฮะซึ่งตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับที่ออกมาเมื่อ 3 มีนา 2530 เนี่ยนะครับมอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับไปดำเนินการ ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินนะครับซึ่งได้สำรวจนะฮะเป็นที่ยุติแล้วพื้นที่ส่งมอบให้สปก.ข้างต้นนะฮะมีสภาพการใช้ประโยชน์โดยการประกอบนะครับเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่กว่า 86.25% 3 นะครับสปก.จึงมีอำนาจในการนำที่ดินเนื้อที่ประมาณ 33,896 ไร่ที่รับมอบมาข้างต้นนะครับรวมไปถึงที่ดินบริเวณพิพาทมาจัดให้แก่เกษตรกรตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 2518 โดยไม่มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการทับซ้อนนะครับของแผนที่แสดงแนวเขตในบริเวณพื้นที่พิพาทระหว่างสปก.กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืชแต่ประการใด
ค่ะแล้วก็4นะคะในกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีนโยบายให้ปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐตามโครงการวันแมปเพื่อให้ที่ดินที่สปก.ได้รับมาในบริเวณพิพาทไปอยู่ในแนวเขตอุทยานแห่งชาตินั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการปรับปรุงกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติและช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้สุจริตซึ่งเสียสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจากผลกระทบดังกล่าวแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นสปก.ยังคงยึดหลักนะคะในหลักการว่าหากปรากฏข้อเท็จจริงใดๆว่ามีเจ้าหน้าที่ของสปก.ได้ดำเนินการรังวัดจัดที่ดินในพื้นที่ที่ยังมีสภาพป่าย่อมเป็นกรณีที่ไม่ชอบด้วยระเบียบและก็ข้อตกลงอื่นๆและหากพบว่ามันมีเจ้าหน้าที่ของสปก.ผู้ใดได้กระทำความผิดหรือมีการจัดที่ดินโดยฝ่าฝืนเจตนารมณ์แห่งกฎหมายนะคะสปก.ก็จะดำเนินการ ทั้งทางกฎหมายทั้งวินัยแพ่งแล้วก็อาญากับผู้เกี่ยวข้องและในทางกลับกันหากตรวจสอบแล้วพบว่าสปก.ได้ดำเนินการจัดที่ดินที่ชอบด้วยระเบียบและกฎหมายก็เป็นกรณีสมควรที่เกษตรกรจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็มีความชอบธรรมในการถือครองที่ดินต่อไปนะคะ
อืม นะฮะก็ยืนยันนะครับว่าเขามีอำนาจนะครับในการจัดการตามกฎหมายที่มีอยู่นะฮะ
ก็ ก็ต้องรอดูว่าความขัดแย้งจากนี้ไปจะยังไงต่อนะเพราะว่าสปก.ก็ ออกมาแบบนี้นะฮะแล้วอย่างนี้ฝั่งคุณธรรมนัสจะยังไงต่อ
นะก็ต้องรอดูฮะว่าจะปรับยังไง
ค่ะ เพราะนี่มันเป็นคำresponse
ครับ
reaction กับอธิบดีกรมอุทยานใช่ไหมคะที่ยืนยันว่า
ใช่
อืม
อันนี้มันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่พาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของป่าพูดง่ายๆนะสรุปแต่ส
อืม อืมอืม
ใช่
ปก.บอกว่าไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เขามีอำนาจในการจัดสรร
ใช่
อืม
แต่ว่าพอถ้าทำวันแมปมาแล้วบอกว่าอันเนี้ย
เป็นของใคร
จะให้เป็นของป่า
อืม
เขาก็ยินดีที่จะทำตามนั้นแต่ต้องไปแก้ระเบียบอะไร
อ่า
ครับรอดูนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตมันมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเครือข่ายเหวยเซียกังนะครับล่าสุดมีรายงานนะครับว่าคุณจุมพลพันธ์สำริดรองอัยการสูงสุดได้มีการมอบหมายจากอัยการสูงสุดนะครับมีการแบ่งปันทรัพย์สินที่ยึดได้จากเครือข่ายยาเสพติดเหวยเซียกัง
อืม
มูลค่าของการจับกุมหรือได้เงินตรงนี้นะครับมูลค่ากว่า 1.8 ล้านฟรังก์สวิสเมื่อคูณเป็นเงินบาทออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ76 ล้านบาทนะครับพร้อมดอกผลที่จะมีขึ้นคืนจากสมาพันธรัฐสวิสนะครับ
อืม นะสืบเนื่องนะครับจากสำนักงานปปงนะฮะได้ตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ต้องหารายหนึ่งซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้อง กับการกระทำความผิดจากยาเสพติดนะฮะโดยผู้ต้องหากับพวกมีพฤติการค้ายาเสพติด เป็นเม็ดแอมเฟตามีนนะหรือยาบ้านะครับเกี่ยวข้องกับกลุ่ม เหวยเสียกังในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำต่อมามีการนะครับสืบทราบว่าผู้ต้องหาได้นำทรัพย์สินบางส่วนไปฝากไว้ในธนาคารในประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยปปงจึงขอให้อัยการสูงสุดนะครับผู้ประสานงานตามพรบความร่วมมือระหว่างประเทศเรื่องอาญานะครับ 2535 ดำเนินการยึดอายัดเงินฝากในธนาคารสวิสของผู้ต้องหาสำนักงานอัยการสูงสุดได้ดำเนินการขอความช่วยเหลือนะครับจาก ทางสมาพันธรัฐสวิสนะครับและพนักงานอัยการสวิสก็ได้ดำเนินการอายัดเงินในบัญชีของธนาคารสวิสให้กับผู้ต้องหานะครับ
ค่ะแล้วก็ คือย้อนกลับไปนะคะศาลแพ่งเนี่ยมีคำสั่งถึงที่สุดเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2560 ให้ทรัพย์สินเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารเนี่ยซึ่งเป็นอยู่ในเป็นสหพันธ์รัฐอยู่ในประเทศสวิสเนี่ยพร้อมดอกผลตกเป็นของแผ่นดินนะคะแล้วก็มีการยื่นนะสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยยื่นในปีถัดมาคือ 2561 ยื่นคำร้องนะคะไปขอให้สวิสเนี่ยดำเนินการริบแล้วก็ส่งคืนทรัพย์สินตามคำสั่งของศาลแพ่งดังกล่าวกลับมาที่ประเทศไทยนะคะซึ่งทางการสวิสก็ได้ดำเนินตามกระบวนการขั้นตอนของเขานะคะแล้วก็วินิจฉัยนะคะ หลังจากนั้นก็ ในปี 64 นะคะคณะรัฐมนตรีก็มอบให้ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นเรื่องไปการเจรจาทำข้อตกลงนะคะเขาบอกงี้ค่ะว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติมอบอำนาจเต็มให้อัยการสูงสุดนะคะ แล้วก็นำมาสู่คดีดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นความสำเร็จของสำนักงานอัยการสูงสุดในการติดตามเอาทรัพย์สินกลับมายังประเทศไทยนะคะ
ครับอ่ะก็ได้มาประมาณหนึ่งนะฮะก็ไม่ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะก็ได้กลับ
76 ล้าน
คือได้มาส่วนหนึ่ง
มาส่วน ครับ
ก็ยังดี
ครับ
นะครับ
ไปดูเรื่องของ ความขัดแย้งในพม่ากันบ้างนะครับพม่านั้นรัฐประหารมาแล้ว3ปีด้วยกันนะครับถ้าเราจำกันได้เมื่อปลายปีที่คุณเศรษฐาไปเยือน ประชุมญี่ปุ่นอาเซียนนะครับคุณเศรษฐาประกาศแล้วนะครับว่าประเทศไทยยังมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในการที่จะเข้าไปเจรจาสันติภาพในพม่าให้เดินตาม Five Point Plan ที่พม่าได้ตกลงไว้กับอาเซียนแต่ว่าตอนนี้นะคุณรังสิมันต์โรมนะครับสสบัญชีรายชื่อในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนก็บอกว่าไทยเนี่ยควรจะมีการเพิ่มบทบาทเป็นคนเจรจามากขึ้นนะเพราะว่าสถานการณ์ในพม่าจะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางใดเนี่ยก็จะกระทบกับประเทศไทยอย่างแน่นอนทุกฝ่ายต่างก็ต้องการอาวุธนะครับก็พอมีอาวุธก็ต้องมีเงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ดังนั้นไทยเนี่ยต้องมีความจำเป็นนะครับที่จะ เข้าไปมีบทบาทนะครับส่งเสริมให้พม่ากลับไปสู่การมีสันติภาพด้วยความเป็นประชาธิปไตยในพม่าในวันนี้ทางของคุณรังสิมันต์โรมก็เลยมีการจัดสัมมนาขึ้นมาเพื่อพูดถึงอนาคตพม่าหลังรัฐประหาร3ปีที่ผ่านมา
นะฮะโดยคุณรังสิมันนะครับบอกทราบดีนะว่างานลักษณะนี้ประเทศไทยปกติจะไม่ค่อยอยากทำนะเพราะอาจจะมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พยายาม นะฮะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านหรือเรื่องประเทศอื่นแต่ความจริงเราต้องยอมรับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมามีประชาชนของเราโดนหลอกลวงต่างๆนะครับเมื่อสังเกตประเทศจีนเองก็พยายามแก้ปัญหาและจัดการกับบรรดาสิ่งผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในบริเวณชายแดนเมียนมาแต่เราทำอะไรไม่ได้เลยสุดท้ายผู้ที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนตาดำๆทั่วไปวันนี้จึงเป็นก้าวสำคัญนะฮะที่จะกลับมาทบทวนนโยบายต่างประเทศของประเทศไทยเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในชายแดนไทยพม่านะฮะ
ค่ะแล้วก็ยังบอกนะคะว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเนาะกับกองทัพเมียนมามาโดยตลอดก็เชื่อว่า น่าจะเป็นประเด็นที่พูดคุยกันได้นะคะโดยอาจจะลองฟังท่าทีกลุ่มอื่นๆที่อาจเป็นคู่ขัดแย้งด้วยไม่ใช่เฉพาะของรัฐบาลทหารนะคะเพื่อสร้างสันติภาพ การที่สถานการณ์ในเมียนมามีความขัดแย้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนจำนวนนับล้านต้องหนีมาประเทศไทยซึ่งระบบกฎหมายของเรายังไม่มีความพร้อมและเรามีความท้าทายจำนวนมากที่ต้องแก้ไขแล้วก็บอกว่านี่คือวิกฤตนะคะคือถ้าเราจัดการได้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสนะ ก็ ในส่วนของคุณปานปรีนะคะ ที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมมีอย่างนี้ด้วยนะตามคำเชิญเนี่ยคุณรังสิมันเปิดเผยว่าเชิญไว้นานแล้วถ้านายปานปรีไม่ว่างตั้งแต่ต้นบอกเราก็ได้และบอกมาเลยว่าว่างวันไหนเราก็ยินดีที่จะขยับวันแต่ไม่เคยมีคำพูดแบบนั้นออกมา
เนาะ
ก็เข้าใจว่างานนี้คงเป็นงานที่อาจเป็นความแปลกใหม่ของประเทศไทยที่อาจไม่เคยทำ แล้วก็หลายฝ่ายก็เลยจึงมองกรอบการทางการทูตแบบเดิมนะอันนี้เราอยู่ประเทศเดียวกันไหม <laughs> กับคุณเพราะ
ไม่ คือผมกำลังงงไงว่าโอเคถ้าคณะกรรมาธิการไอเนี่ยชายแดนจะจัดกิจกรรมเนี่ย
เขาจะจัดงาน เขาเชิญทำหนังสือมา
แล้ว ก็เชิญหนังสือมาถ้าเกิดเขาไม่มาแล้วคุณมาพูดจะรับหลังนี้ไม่ได้นะ
ก็เขาถ้าเขาไม่ว่างเขาเวลาคนมาเชิญเราอะเราก็แค่บอกว่าเราปฏิเสธแต่เราไม่สามารถคือในเมื่อมันมีหมายกำหนดการมันปกติข้าราชการเขาจะมีหมายกำหนดการมาแล้ว
อืม
เราก็ปกติไม่ค่อยมีใครที่บอกว่าเปลี่ยนเพื่อฉันคนเดียวไง
อืม
ใช่ไหมคือ
เขาก็ไม่ทำกันอยู่แล้วฮะก็ไม่เป็นไรก็เป็นโอกาสไว้เสียบไง
เขาไม่ทำคือหมายถึงว่าคุณปานปรีก็บอกว่า แต่ว่าเฟยก็เลยงงไม่
และถามว่าแล้วสำหรับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเนี่ยมาพูดในวงเจรจาแบบนี้มันเสี่ยงอันนี้ผมพูดตรง
ค่ะ อืม
เป็นผมผมก็ไม่ไป
อืม อืม
ไม่ได้ใช่เรื่องตัวเองนะ
อืม
ประเด็นก็คือไอ้เรื่องที่คนอื่นที่นั่งพูดอยู่ด้วยอยู่ในวงเจรจาบางอย่างมันแหลมไปเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์
อืม
อืม
นะฮะเราสนับสนุนส่งเสริมได้นะแต่ต้องระวัง ว่าเราไม่ต้องไม่ก้าวก่ายและไม่แทรกแซงเพราะถ้าเกิดสิ่งเดียวกันกับบ้านเราเราก็คงไม่ชอบอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฟยก็รู้สึกว่าคือเหมือนว่าคุณโรมพูดอะพูดถูกทั้งหมดเลยแต่เฟยรู้สึกว่า รัฐบาลได้ทำไปแล้วไงอย่างที่พี่เก๋พูดเริ่มต้นไงว่าตอนที่เขาคุณปานปรีเดินทางไป
เขาทำไปแล้วเขาทำเท่าที่ทำได้
ไม่มาคุณเศรษฐาเลยครับ
ใช่ก็คือพูดเรื่องว่าเราอยากจะเป็น ทำตัวเป็นตัวกลางเป็น
อืม
ใช่ไหม
แพลตฟอร์มเป็นตัว
แล้วก็
ให้
เจรจา
ที่สำคัญการ
อ่าน
negotiator
ให้
วันนี้อันนี้คือ
แล้วเฟยเลยถามไงว่าเราอยู่ประเทศเดียวกันไหมเพราะว่ามันมีข่าวจากคุณ
แล้วก็เอาจีนเอาอเมริกา
นี่คือข่าว
เศรษฐามา
เข้า
นี้คุณเศร
ก่อนไง
มา
ษฐาให้สัมภาษณ์ที่ญี่ปุ่นเอาไว้เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมนะฮะ
ใช่เฟยจำได้ว่าเราอ่านข่าวนี้กันด้วยใช่
13 ธันวาคมเราอ่านข่าวนี้ที่คุณเศรษฐาบอกว่า ต้องการที่ประเทศไทยมีบทบาทมากขึ้นในการเจรจาของสันติภาพในพม่าคือคุณเศรษฐาพูดเยอะมากในการเดินทางไปเยือน
สันติภาพ อืม
ญี่ปุ่นเพราะว่านั้นไปประชุม50
ค่ะ
ปีอาเซียนญี่ปุ่นนะบอกว่า
อืม
ไทยเนี่ยควรเป็นประเทศที่มีบทบาทมากที่สุดเพราะว่าพรมแดนติดกัน 2,000 กิโลเมตรคุณเศรษฐาก็เข้าใจตรงนี้นะเราก็อ่านข่าว
ใช่ อืม
นะแต่ใจผมเองเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยประเทศเดียวทำอะไรไม่ได้เพราะเรามีกรอบของตัวอาเซียนอยู่ก็ควร
นี้ไงฮะ
ค่ะ
จะใช้กรอบตรงนี้
อืม
แต่ว่าเรา
เข้มงวดเข้าไปแต่เรามีผลกระทบโดยตรงไงคนทะลักเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
คือเฟยเข้าใจว่า เรา position ตัวเองเป็นว่าเราจะเป็นขอเป็นคนที่จะเป็นฉันยินดีให้เธอสองกี่ฝ่ายมาเจรจาฉันได้
ใช่ไหม อย่า งนโยบายการต่างประเทศสหรัฐต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เน้นไปที่พม่า
อืม
จีนเองก็มีบทบาทสำคัญที่เข้าไปมีบทบาทในการลงทุนมีอะไรต่างๆในพม่าเยอะ
ค่ะ
เราเอาสองคนนี้มาคุยกันโดยที่
อืม
เราก็จะพยายามที่จะเพิ่มบทบาทมันไม่ใช่เรื่องดีดนิ้วทำได้อะ
อืม
อืม
ก็ต้องรอว่าถึงเวลาคุณรังสิมันต์โรมได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศแล้วจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง
ไม่แต่เฟยเข้าใจว่าเนี่ยปัญหาของเฟยคันเดียวคือว่ารัฐบาลเขาเริ่มเดินหน้าในแนวทางนี้แล้วไงเฟยก็
แล้ว
ไม่
เลยงงว่า
ก็เลยว่าเขา
ถูกใจ
คุณ
จะ
ไม่ถูกใจเขาไง
รมอ่ะ เขาพูดมาเหมือนกับว่ารัฐบาลไม่ได้ทำแบบนี้อันนี้ที่เฟยถามว่าเฮ้ยเราอยู่ประเทศเดียวกันไหมเพราะว่าฉันได้ยินว่า
รัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยบอกว่า
อย่าอาจารย์อย่าไปคิดมากเลย็คือกรรมาธิการเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าเขาใหญ่กว่าทุกคนนะเขาเชิญทุกคนทุกคนต้องมา
รัฐบาลน่ะ แล้วก เหรอ ไม่แล้วเฟยรู้สึกว่าการทำงานของคุณปานปรีอ่ะโหมัน
ก็ดีอยู่แล้วดีมากอยู่แล้ว
เป็นแนวรุกมากเป็นการทูตแนวรุกแล้วเราก็เห็น ต่างๆนานาที่แกไปเซ็นลงนามใช่ไหมคะความร่วมมือความ
ใช่
แล้ว
สัมพันธ์ต่าง
คือการต่างประเทศ
คุณปานปรีจะไม่ได้สัมภาษณ์บอกว่าไปร่วมกิจกรรมพูดตรงนั้นไม่ได้มั่วซั่วพูดอย่างนี้คือว่าบางอย่างในฐานะรัฐมนตรีที่อาจารย์วิโรจน์พูดถึงเนี่ยก็ต้อง reserve เอาไว้ไม่เพราะว่าบางอย่างเนี่ยไปพูดอะไรที่มันแหลมเกินไปเนี่ยมันอาจจะล้ำเส้นการทูตระหว่างประเทศก็ได้
ต้อง reserve ต้อง reserve ใช่ และที่สำคัญใช่และที่สำคัญก็คือ
เขาต้อง discreet นะภาษาอังกฤษเขาเรียกเขาต้องทำตัว discreet
นโยบายต่างประเทศไทยไม่ใช่เรื่องพม่าประเทศเดียวถ้าคุณรังสิมันต์โรมอยาก
อืม
obsess เรื่องนี้ก็เรื่องของคุณรังสิมันต์แต่ถามว่ามันมีเรื่องอีก108,900ที่คุณต้องทำอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
แต่อันนี้เวเราได้รับผลกระทบเยอะอย่างเช่นกรณีเพราะว่าสงครามมีความต่อเนื่องแล้วก็จะมีการเกณฑ์ทหารคนก็หนีมา
ครับ
อ่ะ
ประเทศไทยเพิ่มขึ้นนอกจากคนที่หนีมาอยู่แล้วเพราะว่าได้รับผลกระทบจากสงครามคนที่ไม่อยากเข้ามาอันนี้ก็คือเห็นด้วยเฟยคิดว่าเป็นประเด็นที่
ใช่ไหม
เป็นประเด็นที่รัฐบาลเฟยคิดว่าทำอยู่แล้วไงแต่ว่า
แล้วมันปวดหัวนะอาจารย์เพราะว่าการให้วีซ่าเนี่ยมันมีสิ่งเรียกว่าหลักมนุษยธรรมอยู่ด้วย
อืม
บางทีมันไม่สามารถจะปฏิเสธหมดเลยหรือว่าจะให้หมดเลยคือมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ
ไม่ได้ค่ะ
อืม
คนที่อาจจะไม่มีประสบการณ์ในการเข้าไปทำอะไรแบบนี้ก็เข้าใจอะไรยาก
อืม
ใช่ไหมไม่มีอะไรงานนี้ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าคุณรังสิมันฟิน ไอ้ที่พูดประโยคสุดท้ายนั่นแหละคือฟินแล้ว
ก็คือ
ก็คือแซะไปที่คุณปานปรีนั่นแหละ
อืม
นะฮะ
อ่า
แล้วผมยังนึกไม่ออกนะถ้าวันหนึ่งเราได้คุณ
แต่ว่าการทำงานแบบนี้เฟงงงเพราะว่ามันทำให้มัน
มันเป็น discredit รัฐบาลที่เขาทำงานอยู่นะ
ไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงที่มันปรากฏไง
อืม
คือถ้ารัฐบาลไม่ทำขยับเลยเฟยก็จะแบบไม่แปลกใจเพราะเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องในรายการมาตลอดถูกไหมพี่เก๋เรื่องว่าประเทศไทยต้องทำตัวเป็น
อืม แล้วเมื่อต้นเดือนกุมภา
ตัวกลาง
คุณปานปรีเองลงพื้นที่แม่สอดเลยถ้าเราจำกันได้คุณปานปรีไปพูดถึงการเปิด
อืม
corridor ซึ่งมันเป็นการให้การช่วยเหลือทางมนุษยธรรม
อืม
ค่ะ
ระหว่างไทยกับพม่าที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของสองฝ่าย
ใช่
อืม
เขาทำอย่างเต็มที่ไง
คุณโรมไม่ค่อยได้ดูข่าวหรือเปล่า
ดู
<laughs> งง
ก็ทำไม่รู้เรื่องก็อย่างนี้แหละไม่รู้จะว่าไงอาจารย์คือ
งง
อาจารย์ก็ดูแล้วกัน
ก็เลยบอกว่าเขาสื่อสารเพื่อจะคุยกับด้อมเขาอย่างเดียวไง
คือ พี่ชูวัฒน์ก็จะอธิบายว่าฝ่ายค้านก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละมันไม่มี option อื่นผมก็มีความรู้สึกว่าการเมืองใหม่มันมี
อันนี้คำ
option อื่นเหมือนกัน
เนี่ยเฟยถามมันมี option อื่นไหมในการที่ว่าเราเป็นฝ่ายค้านแล้วเราคือถ้าอะไรที่รัฐบาลเขาทำมันก็
มี
acknowledge หน่อยไม่ได้เหรอ
อาจารย์ดูเนี่ยอย่างคุณชัยธวัฒน์ไปเชียงใหม่เนี่ย
หรือยังไง อืม
ไปดูเรื่องฝุ่นเนี่ย
อืม
คือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ด้อยค่าอะไรรัฐบาลเลยแต่เขาแค่มีความรู้สึกว่า
เสริมเข้าไป
เขาอยากจะทำอะไรให้มากขึ้นซึ่งเสริมเข้าไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้
อืม อืมอันนี้
ทิศทางนั้นกับทิศทางเนี้ยมันคนละทิศทางกันไง
อืม
ใช่ไหม
เขาต้องมีฝั่งบูด้วยไง
ครับ
หรือเปล่าเขามีฝั่งแบบปกติแบบ
เดี๋ยวผมไปบูให้อยากให้บูให้ป่ะเดี๋ยวบูให้
correct แล้วมีฝั่งบู <laughs> เป็นยุทธศาสตร์
อืม
<laughs> ค่ะ anyway
นะครับ ครับมีรายงานนะครับว่าบริษัท Brand Finance ซึ่งเป็นบริษัทอังกฤษนะครับที่เขาตีมูลค่าแบรนด์นะครับมีการทำดัชนีซอฟต์พาวเวอร์สำหรับประเทศต่างๆซึ่งประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 40 นะครับ
ก็ถือว่าดีแต่ไม่ดีมากต้องดีกว่านี้
ในปี 67 ดีขึ้นจากปีที่แล้วนิดนึงนะครับมูลค่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอยู่ที่ 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
นะฮะหรือ18ล้านล้านนะ
แต่ปรากฏว่าประเทศที่ในอาเซียนที่ซอฟต์พาวเวอร์สูงสุดในภูมิภาคคือสิงคโปร์ครับ
เออ อืม สิงคโปร์ไม่แปลกใจหรอกค่ะพี่เก๋เพราะว่าเขาดึงเทเลอร์สวิฟต์มาได้
นะ ซึ่ง
เดี๋ยวเรา
เนี่ยไง
ใช่ไหม
คุยเรื่องเทเลอร์สวิฟต์ต่อ
<laughs> ใช่ไหม
นี่ไงซึ่งนะอยู่ในซอฟต์พาวเวอร์อันดับ22นะครับประเทศมาเลเซียยังสูงกว่าเรานะอยู่อันดับ35อินโดนีเซียอาจจะต่ำกว่าเราอยู่ที่45ฟิลิปปินส์อยู่อันดับ52บรูไนอยู่ที่อันดับ107กัมพูชาอยู่ที่อันดับ112เป็นต้นนะฮะ
ด้วย
สิงคโปร์เนี่ยประเทศก็เล็กนิดเดียว วัฒนธรรมก็เป็นวัฒนธรรมใหม่
อืม
หลังจาก
ใช่ไหม
decolonization ประกาศอิสรภาพแต่ soft power คือ
แต่ว่าซอฟต์ พาวเวอร์ของเขาคืออะไร เขาทำให้เขากลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวอาจารย์เฟย์
หับ
ผมเนี่ย
เขาสามารถที่จะมี Universal เขามีมารีนาเบย์แซน
อ่า
มีอาจารย์วิโรจน์ไปลงเรือ
พิพิธภัณฑ์
cruise ที่สิงคโปร์อะไรเงี้ย
ใช่มี
ใช่ไหม
คือมันทำทุกอย่างอ่ะ
พิพิธภัณฑ์ต่างๆที่เป็นด้านวัฒนธรรม
ผมไปเป็นหลักเลยนะอาจารย์ผมไปกิน
อืม
เออ
เพราะว่ามันกินได้ไง
มาถึงกินได้
อืม
บ้านเราคืออาหารจีนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ฮาลาลสำหรับผมเนี่ยมันมี option น้อยมาก
คืออะไร อ่า อ๋อ
อืม
แต่สิงคโปร์ส่วนใหญ่มันฮาลาลเพราะฉะนั้น
ฮาลาลทุกที่เลย
มันคือคุณจะไปกินตรงไหนอ่ะมัน
มันมีให้เลือกอ่ะ
ค่ะ
ก็มีให้เลือกหมด
โดยเฉพาะสตรีทฟู้ดใช่ไหมอาจารย์
อร่อยมากแล้ว street food
ใช่
อืม
ของเขาเนี่ยทั้งที่อยู่ในห้างหรือว่าทั้งที่อยู่ตามเขาเรียกว่า food court ต่างๆของเขา
คอร์ด
hawker center
เนี่ย hawker center เนี่ยมันก็อร่อยนะและแต่ละที่มันก็
อืม
อืม
มีความโดดเด่นอยู่แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเขาขายเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นความเป็นสิงคโปร์นะ
เขาไปขาย
อืม
แต่เขาบอกว่านี่คือ
สิ่งนั้น
meeting ระหว่าง Chinese กับ Indian
melting pot
ใช
อ่
มาเจอกันแล้วก็มี
เขา ไม่ต้องขายความเก่าเขาขาย
cuisine อะไรต่างๆทุกอย่างขึ้นมา
ไม่แล้ว
cosmopolitanism ความ
ใช่
เขาไม่ได้ขายว่าเขาไม่ได้ขาย
หลากหลายทางวัฒนธรรม
nationalism เขาไม่ได้ขายความเป็นสิงคโปร์นะเขาขายว่าเป็น
อ่า ใช่
destination นั่นเองนะ
ใช่
อืมอืม
เออ
you สามารถมาได้ทุกอย่างอ่ะ the best of everything คุณก็ซื้อมาหาซื้อมาหากินตรงนี้ได้
เนี่ยคุณไปมารีนาเบย์แซนคุณไปเจอหลุยส์วิตตองตรงนั้นก็ได้ถูกป่ะ
อ่า ใช่ไหม
อืม
คุณไปเจอร้านกาแฟของ อะไรนะกอร์ดอนแรมซี่ไม่มีคนหมดอะ
ผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาไม่ตอแหลไงเขาชัดเจน
อ่าอ่า
whatever makes money that's it
อืม
เออ
อะไรที่ทำมาหากินได้เขาทำหมด
มันก็เรามัน
อืม
ใช่ไหม
มีแบกต้อง
อย่างของเรา
มีความดัดจริต
แบกรับ
เนี่ยขอโทษนะอาจารย์
ไม่แบกรับมรดกชาตินิยม
เรา มีกางเก งเราก็ด่าใช่ป่ะ วันก่อนมีหมูกระทะก็ด่าขอโทษนะผมเพิ่งไปเสม็ดมาเนี่ยมันนั่งกินหมูกระทะกันทั้งหาดอ่ะ
อืม
อืม
คนต่างชาติอ่ะ
อืม
อืม
แล้วเขา enjoy มากเลย
อืม
ที่นี่เมื่อวานผมพาเพื่อนมาจากซานฟรานซิสโกแล้วบอกว่าพาไปบรรทัดทองตกใจกับบรรทัดทองมากตัวนี้แบบว่ามัน
เพราะว่า เออ ใช่ป่ะ
ร้านอาหารมันเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะมาก
นั่นแหละ
มากเลยนะ
เออแล้วก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละมันเป็น
มันมาเจอหมูกระทะเนี่ยวะ
ใช่ไหมแล้วมันคือสิ่งที่คุณก็ทำไปสิใครมีความคิดเห็นสร้างสรรค์ยังไงแต่อะไรที่พอจะ
เออ
คือสิงคโปร์เนี่ยมันเป็นโมเดลที่มันตรงข้ามกับของไทยในแง่วิธีคิดหลักการของไทยเนี่ยเราต้องขายความเป็นไทย
สนับสนุนได้ให้เขาเกิดได้โตได้ก็ให้เขาทำ อืม อืม ไทยเออ
Thainess Thainess เชื่อว่าความเป็น
ใช่ไหม
Thainess เนี่ยมันจะติดอันดับโลกก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เห็นโมเดลสิงคโปร์ไหมไม่ต้องขายสิงคโปร์ ness
ใช่
ไม่มี
ไม่มี ฉันขายความเป็นพหุวัฒนธรรมและเป็น
แล้ว
ชาติใหม่
เหลืออาจารย์จะมองญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
แต่ ฉันมี standard
ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็ขายความเป็นญี่ปุ่นแต่มันไม่
เป็นญี่ปุ่น
in your face นะ
ฝรั่งเศสมันก็ขายความเป็นฝรั่งเศส
อ่า ใช่ไหม
ใช่
แต่มันไม่มีความชาตินิยมในนั้นอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ลองดูอาหารฝรั่งเศสที่เป็น
เนี่ยหรือผมดู ใช่
nouvelle cuisine มันไม่ได้เป็นอาหารที่มีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์สมัยแบบ
ใช่ใช่
มันต้องสร้างมาไปหมดเลย
ใช่
คนโกลัวคนโรมันไม่ใช่มันก็คือถูกสร้างใหม่
เขารู้สึกว่าให้ you add เข้ามาได้ตลอดหรื
ใช่
อไปดูความเป็น Swedish อย่างเงี้ย ม
อ๋อั
นนึกออกอ่ะ
อืม
เออ
ในรถมันเป็นยังไงบ้านมันเป็นยังไงสีสันที่ใช้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
คือ อาจารย์เฟว่าในประเทศที่เราพูดยกมาทั้งหมดเนี่ยเขามีความเก่าแก่ของวัฒนธรรมเหมือนของไทยไทยเราอาจจะเก่าน้อยกว่าแต่เขาขายอันนี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียก art de vivre เป็นภาษาฝรั่งเศสก็คือศิลปะของการใช้ชีวิตคือสปิริต
อืม
อ่า
ขายสปิริตของเอ้ยถ้าคุณนึกถึงอาหารฝรั่งเศสคุณภาพฝรั่งเศสคุณนึกถึงความสามารถในการทำ
อืม
อ่า
อืม
คุณภาพของการใช้องค์ความรู้
วัตถุดิบอะไรอย่าง
ingredients
วัตถุ ingredient มาจากตรงนี้ตรงนั้นเขาขายอันเนี้ยเราจะทำยังไงให้สปิริตเนี้ยมันขายโดยไม่ต้องไปผูกติดกับความเป็น
นี้อ่า
Thainess
อ่า
เออ
อย่างนั้นนะคือเฟยคิดว่ามันลึกซึ้งมากกว่าแค่ Thainess มันคือสปิริตบางอย่างที่มันต้องทำออกมาให้ได้ซึ่งมัน
นะ ซึ่งเราก็ควรจะต้องเข้าใจนะว่าของใหม่ๆที่เราเห็นบางทีมันก็ไม่ใช่ไทยแท้ไทยเก่าอะไรมันก็เป็นของเกิดใหม่มาอย่างต่อเนื่อง
ใช่มันก็มันถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่เมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะฮะ
ใช่ไหม ผัดไทยก็ของใหม่ไม่ใช่ของเก่าอะไรใช่ไหมเออ
เออผัดไทยนี่ 2500เนี่ยจอมพลปนี่เองถูกไหม
ใช่ แต่เดี๋ยวเฟยคิดว่าคนไทยก็เริ่มปรับแหละเพราะอย่างสงกรานต์เราก็พูดว่าเราเป็นสงกรานต์ของอาเซียนแ
อืม
อ่า
ต่เรามีเอกลักษณ์พิเศษเพราะว่าเราเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยเฟยคิดว่าคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเข้าใจตรงจุดนี้
อืม
อืม
แต่ก็มันก็ไม่สามารถที่จะไม่ทิ้ง Thainess ไม่ได้ไงแต่ปรับให้จูนให้ว่าThainess
อืม
มันคือความ modern
อืม
อืม
มันคือบรรยากาศมันคือวิถีชีวิตมันวิถีชีวิตแบบ
อืม
modern อะไม่ต้องวิถีชีวิตตกปลาอะไรที่มันไม่มีอยู่
อืม
อืมอืม
แล้วอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมอืมซึ่งพอพูดถึงสิงคโปร์เห็นสิงคโปร์ที่อาจารย์เฟย์และอาจารย์วิโรจน์บอกนะครับว่าเขาพยายามที่จะดึงทุกอย่างจากโลกเนี่ยมาอยู่ที่เขา first มาอยู่ที่นั่นหมด
ใช่
รวมถึงไอ้คอนเสิร์ต Taylor Swift ที่ตอนนี้ผมเปิด Facebook มาวันนี้คนไทยจำนวนหนึ่งบินไปสิงคโปร์เพื่อไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift ในคืนนี้
เออ นะ
แต่มันมีข้อพิพาทใช่ไหมคะเพราะว่า
อ่า ก็ คือโอเคคุณเศรษฐาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนออกมาพูดแหละที่บอกว่า
อ่า
เริ่มจากคุณเศรษฐาใช่ไหม
ใช่
เออ
ว่ารัฐบาลเขาทำสิ่งนี้โดยการที่พูดง่ายคือ subsidize
อ่า
ใช่ไหมฮะคอนเสิร์ตให้นะ100 เหรียญต่อรอบเพื่อที่จะให้
อืม
exclusivity ให้ Taylor Swift แสดงเฉพาะที่
อ่า
สิงคโปร์เท่านั้นแต่ไปดูเม็ดเงินที่ได้เนี่ยอย่างคุ้มอ่ะ
สิงคโปร์ ก็คืออย่าลืมนะว่าคนที่ไปสิงคโปร์ที่ไปดู Taylor Swift เนี่ยไม่ใช่คนเกาะสิงคโปร์ดูนะบอกว่ามันทำให้คนทั่วเอเชียเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ทั่วเอเชีย
ต้องบินไปดู
บินไปสิงคโปร์ทำเกิดอะไรขึ้นโรงแรม
นะ
ค่ะ
การ
อาหาร
อาหาร
อาหารการเดินทาง
โลจิสติก
ดูแล้วอยากไปเลยอ่ะดู
ตั๋ว
เนี่
เออ
โฆษณาแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฟิลิปปินส์เขาออกมาประท้วงสสฟิลิปปินส์
ยเห็นไหม
อืม
เขาบอกอย่างนี้ค่ะประท้วงรัฐบาลสิงคโปร์ที่ไปทำข้อพิเศษข้อตกลงที่เราเล่าไปเนี่ยว่าไม่ให้ไปจัดในประเทศอื่นๆในแถบอาเซียนเขาบอกว่าเพื่อนบ้านที่ดีไม่ควรทำแบบนี้
นะฮะ
อืม
it doesn't matter ครับเขาเป็น competition state เขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้
money เท่านั้นที่ not everything อาจารย์เฟย์ฮะ
ถามว่าถ้าฟิลิปปินส์บอกว่าฉันจะจ่าย200ล้านเหรียญอย่างเงี้ยให้เธอมา
เออ
เขา ดี
exclusive ที่ฟิลิปปินส์เนี่ย
โอ้ดูอลังการมากเนาะเขา
เอาว่า compete กันไป
อืม
จัดทั้งหมด6รอบคุณผู้ชมเราไม่มีปัญญาไปนะเราก็ได้อ่านข่าว2มีนา3 4 7 8แล้วก็9 มีนานะคะ
อ่า
อืม
แต่ว่า
นะฮะ
ก็ทำให้เกิดให้สสในฟิลิปปินส์ออกหลังจากที่นายกมาเปิดเผยข้อมูลนั่นแหละ
อ่า
แล้วสื่อฟิลิปปินส์ไปรายงานแล้วทำให้แฟนคลับเนี่ยรู้ว่าอ้าวทำไมถึงผูกขาดสสฟิลิปปินส์ก็เลยไปมาอภิปรายนะคะ
อืม อืม เอาแต่ว่าคราวนี้มันก็เป็นสิทธิ์เพราะว่าเทเลอร์สวิฟต์ก็เป็นเอกชนคนหนึ่ง
กดดัน
ใช่ใช่
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกและที่สำคัญ ถามว่า venue หรือสถานที่ที่จัด คอนเสิร์ต
บ้านเราไม่มีในระดับเดียวกับเขานะ
อาจารย์ให้เทเลสวิฟไปเต้นอยู่ว่าอากาศแบบนี้
ตายอะนะ
ราชมังคลากีฬาสถานอาจารย์
เป็นลมแน่เทเลสวิฟเทเลอร์ก็เทเลอร์เถอะ
ตาย
ไม่แต่เราแต่จริงๆนะอาจารย์ผมมีความอย่างผมไปฟังคอนเสิร์ตที่Impact
สู้แค่ไหนก็สู้แค่ไหนไม่ได้หรอก
อยู่เรื่อยๆมาก่อนนะ
อืม
ก่อนลูกยังไม่โตหรือภรรยาลูกยังอยู่ในท้องอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็จะรู้เลยว่าเราต้องยอมรับนะว่าการออกแบบอะคูสติกต่างๆเนี่ยมันสู้ที่แต่ในต่างประเทศไม่ได้และเรา
อืม ค่ะ
อืม
ไม่มี purposely built
อืม
พวกพื้นที่แบบนี้ในการที่จะรองรับใช่ไหม
อืม โชว์ที่เป็นโชว์ระดับโลก
กิจกรรมโชว์ระดับโลกแบบนี้ได้เนี่ยก็คืออาจจะต้อง seriously คิดนะว่าเราจะ invest กับเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็อันนี้อาจจะต้องเป็นสต็อกครั้งต่อไปของนายก
เออ
วิสัยทัศน์ Ignite Thailand ครั้งต่อไปวางที่เขาพูดกันเรื่อง
festival
นะฮะ
festival กับ Entertainment Hub
ไม่ได้
อ่า
อะ
หรอกเดี๋ยวคุณทิมก็บอก ยังไม่มีเรื่องที่ดินเรื่องอะไร
ให้นักลงทุนต่างชาติมาลงทุนอะไรอย่างนี้
ไม่แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่า transportation ของเราเรามีการเชื่อมโยงแล้วหรือยัง
อ๋อสู้เขาไม่ได้ พี่เก๋ลองคิดดูดิถ้าไปอยู่ราชมังคลาที่ผมนึกไม่ออกนะว่ารถจะติดอะไรขนาดไหน
ผมไปรับเพื่อนเล่าให้ฟังยัง
เราแล้วแล้วก็เรียกรถไม่
เออ
โคเพลอ่ะ
ได้เลยใช่
น่ากลัวมาก
เออ
ไม่มีทางไปอ่ะ
เนี่ยคือถามว่าคนที่จัดคอนเสิร์ตถามว่าเทเลสวิฟไปโตเกียวโดมเพราะว่าญี่ปุ่นมันก็เดินทางสะดวก
ค่ะ
ถ้ามาประเทศไทยไปได้ยังไงอ่ะ
เขาก็ต้องไปสิงคโปร์ อย่างไม่มีต้องคำถามใดๆทั้งสิ้น
นะครับอ่ะ อีกเรื่องนึงนะครับไปดูกันที่อิหร่านนะครับอิหร่านมีการเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้วก็จริงนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่1มีนาคมคือวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่ามีการประท้วงต่อต้านกันอย่างกว้างขวางนะครับซึ่ง หลายคนมองนะครับว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ย มันไม่มีความชอบธรรมหรือเปล่านะครับ
อืม
เขาเลือกตั้ง2สภานะคะพร้อมๆกันคือสมาชิกรัฐสภาแล้วก็สมาชิกสมัชชาผู้เชี่ยวชาญหรือ Assembly of Experts ซึ่งมีอำนาจในการสรรหาแต่งตั้งตรวจสอบถอดถอนผู้นำสูงสุดของอิหร่านซึ่งถือเป็นบุคคลที่ทรงอำนาจที่สุดในประเทศและผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ
อืม
คือในการเลือกตั้งครั้งนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการประท้วงใหญ่นะคะซึ่งการประท้วงใหญ่ที่ผ่านมาล่าสุดถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ก็คือปี 2222 นะคะที่เกิดจากการที่ สุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ถูกจับโดย
อืม
กลุ่มทหาร
อ๋อ
ศีลธรรมอิหร่านนะคะแล้วเขาเสียชีวิตในการที่ถูกจับกุมโดยมีกล้อง
จำได้จำได้
CCTV แล้วมันทำให้เกิดการลุกฮือของประชาชนอิหร่านครั้งใหญ่ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาแล้วยังมีคนโดนจับและบางคนเนี่ย
อืม
อืม
โทษสูงขนาดถูกประหารชีวิตเลยนะคะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้มันจึงทำให้มีผู้ ออกมาใช้สิทธิ์อะ
ล้นหลาม
น้อยน้อยเพราะ
น้อยน้อยใช่ไหม
น้อย
ว่ามัน
น้อย
อืม
คือคนก็ใช่คนก็คือรู้สึกว่ามันไม่ชอบธรรมฝ่ายคือมันมี
เกรงกลัว
ไม่ชอบทำส่วน
กระบวนการ
แล้วบางคนก็รู้สึกว่าเดี๋ยวพวกอนุรักษ์นิยมเดิมๆก็เข้ามาอีกอ่ะมันเหมือน
เข้าเพราะว่ามันมี
อืม
กลายเป็นการเลือกตั้งไม่มีความหมาย
กระบวนการอาจารย์มันมีคณะกรรมการที่ตัดสามารถที่จะให้สิทธิ์
อ๋อตัดสิทธิ์คนอื่น
ใช่แล้วมันก็ตัดสิทธิ์ของฝ่ายที่เป็นฝ่ายปฏิรูปอะ
นะฮะ
ฝ่ายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับอำนาจนำอะเหลืออยู่ไม่กี่คนค่ะ
อืม
อืมอืม
จากเป็น แคนดิเดตหมื่นคนอาจจะมีประมาณไม่กี่คนค่ะทำให้ฝั่งที่เป็นพรรคปฏิรูปและพรรคกลางๆอ่ะเขาก็เลยเริ่มจะพูดเริ่มแบนการเลือกตั้งครั้งนี้
อืม อืม
นี่ไงเขาก็เลยบอกไงว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่ไร้ความหมายไม่มีคู่แข่งแท้จริงไม่ยุติธรรมและไม่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นะครับอ่ะ
นะ
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าประชาชนจะยังไงต่อเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่ากระแสอนุรักษ์นิยมในอิหร่านมาแรงแล้วก็การคุมทั้ง นิติบัญญัติฝ่ายบริหารเนี่ย
ตุลาการและ
ก็อยู่ภายใต้อายาโตลาคาเมนีอยู่
อืม
เขาอ้างด้วยฝ่ายอยู่นะว่าถ้าคุณไม่ไปเลือกตั้งครั้งนี้คุณแบนอ่ะเท่ากับผิดหลักศาสนาด้วยเพราะ
อืม
มา
การไปเลือกตั้งเขาอ้างอย่างนี้เป็นหลักมันเป็นหลักศาสนาด้วย
อืม
อ่าฮะ
คือกลายเป็นว่าเขาอ้างคือหลักศาสนาทุกอย่าง
อืม
อ่าฮะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เฉพาะฝั่งปฏิรูปพี่เก๋ที่เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ไม่พอใจการทำงานของรัฐบาล
อืม
ฝั่งที่เป็นสนับสนุนรัฐบาลก็เริ่ม
อนุรักษ์ด้วยกันเองอ่า
ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วค่ะ
นะ
อืม
เหมือนกันนะ
ครับอ่ะ ทั้งหมดคือ Talking Thailand ในวันนี้นะครับวันนี้อาจารย์เฟย์อาจารย์วิโรจน์ผมธีระทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ